ท่านระโยคาวายจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะขอปรารบเรื่องอสุภกรรมฐานสิบอย่างสำหรับอสุภกรรมฐานสิบอย่างนี้เป็นกรรมฐานแก้ราคาจริตหรือว่าจิตที่รักสวยรักงามเมื่อแก้แล้วก็ทำลายไปเสียเลย หมายถึงว่าราคะมีสภาพเหมือนเสือเสือที่กำลังจะกัดเราอยู่เมื่อเราผลักเสือไม่ได้จับเสือมัดได้แล้วก็จงฆ่าด,ด้วยอำนาจวิปัสนาญาณ <c oughs> สำหหรับอสุปกรรมฐานสิบอย่างนี้มีความมุ่งหมายอย่างเดียวกันคือแก้ราคาจริตเหมือนกันหมดก่อนที่ผมจะแนะนำตามแบบแผน ก็จะขอนำเอาแบบแผนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนมาแนะนำท่านซิก่อนให้ถือปฏิบัติตามนั้นเมื่อการปฏิบัตินี่เราต้องปฏิบัติตามแนวที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนมาไม่ใช่ว่าจะไปเลือกปฏิบัติตามชอบใจ การเลือกปฏิบัติตามชอบใจก็ทำได้แต่ก็สงสัยว่ามักคลที่จะพึงได้เนี่ยจะได้สงความปรารถนาหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่แน่ใจกันนักอ <c oughs> สำหรับในแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนผมก็จะนำเอาประสูรตอนหนึ่งที่มีเรื่องเกี่ยวกับ อาสุปรกรรมฐานและกับพระได้สาเร็จอรหัตผลความมีอยู่ว่าเมาองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสมเด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารขอโทษน่าจะกลัวจะเป็นพระเวรุวันห <c oughs> รือว่าพระเชตวันอันนี้จําไม่ได้แน่นักเพราะว่าเวลาพูดนี่ไม่ได้นำพระสูตรมากลางพูด เป็นอันว่าที่ไหนก็ตามตอนนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารได้ทรงรับท่านชายท่านหนึ่งบวชไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นพระใหม่ <c oughs> สำหรับพระองค์นี้เป็นพระหนุ่มยังมีจิตใจชุ่มไปด้วยกิเลส ในขณะที่องค์สมเด็จพระบรม,มโลเก,กเชสทรงประทับอยู่เธอก็ต้องปฏิบัติและฟังธรรมขององค์สมเด็จพระบรม,มครูแต่าการฟังธรรมของพระองค์นี้ดูมืนว่าจะไม่มีอะไรเป็นผลนี่ฟังให้ดีนะแม้แต่ท่านที่อยู่กับพระพุทธเจ้าเอง ที่ฟังคําสั่งสอนไม่มีผลก็ยังมีเป็นอันว่าจิตใจของเธอนี้ยังชุ่มไปด้วยกิเลสยังมีกิเลสสมบูรณ์วันหนึ่งไปบินธร,รบาตเห็นนางสิฎิมามีคนใช้ประคับประของเห็นนางสิธิมาคนนี้ในตอนนั้นท่านกล่าวว่าเป็นหญิงโสเพณี สโสเพนีนี่เขาแปลว่าหญิงงามเมืองคือทําบ้านเมืองให้งดงามเพราะอะไรเพราะว่าคนมันไม่จุนจ้านไปเริ่มหน่ายองราคากิเลสถ้าใครเค็ามีราคะก็ไปปล่อยกิเลสกับหญิงงามงามเมือง <c oughs> <c oughs> บ้านเมืองก็เมังมันก็อยู่เป็นปกติสุขไม่ต้องมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการ ทำลายแล้วก็ฆ่าไม่ความข่มขืนแล้วก็ฆ่าอย่างสมัยนี้ <c oughs> ความจริงสมัยนี้ผู้หญิงงามเมืองก็มีมากแต่ว่าตามกฎหมายเขาบอกว่าไม่มีในเมื่อตามกฎหมายบอกว่าไม่มีการตั้งกันกการมีขึ้นในสถานที่ใดก็ต้องหลบหล,บลีกบางทีก็ไม่ต้องหลบมากแต่ว่าลำบากในการที่จะเปิดเผย ความคลี่คลายเดิมหนกำลังของกิเลสส่วนนี้มันก็เป็นไปได้ยากเพราะไม่ใช่สาธารณะพราให้เป็นสาธารณะราคามันไม่แพง <c oughs> ในเมื่อราคาไม่แพงคนที่มีเงินน้อยก็ปลอดพวาะผ่อนคลายอารมณ์ได้ในเมื่อเขาต้องลีลีแล้วรับกันแบบนี้ราคามันก็แพงในคนที่มีสตางน้อยไม่มีการผ่อนคลายอารมณ์ ก็ต้องใช้วิธีการข่มขืนแล้วก็ฆ่าแล้วว่าข่มขืนเฉยๆแต่ไม่ฆ่าไอเรื่องโลกีวิสัยอย่างนี้จึงมีในหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์เสมอถ้ามีโสเพณีเสียจนดื่นการคลายารมไม่ง่ายการฆ่าข่มขืนก็จริงจะไม่มีได้น้อยก็เกือบจะไม่มีเลย <c oughs> เห็นว่าเวลานี้มีดด่นสมัยก่อนในหาได้ยากเพราะความลำบากในการคลายอารมณ์ไม่มีเวนัน,นวาตนางสิดิมานีก็เป็นหญิงโสเพณีชั้นสูงเขามีไว้สำหรับสำหรับรับแขกเมืองเมื่อแขกเมืองมาในเมืองก็เชิญให้นางสิดิมามาเป็นผู้รับแขกตามที่แขกต้องการ การรับแขกคืนหนึ่งในสมัยนั้นหรือว่าระหนึ่งต้องใช้ถึงหนึ่งพันกหาประณนะคือสี่พันบาทเงินสมัยนั้นกะหาปรณะ,ะหนึ่งคือหนึ่งตำลึงสมัยก่อนโน้นทหารประจำการของเรามีเงินเดือนเดือนละสี่บาทเท่ากับหนึ่งตำลึงค่าของเงินสูง แต่ว่าค่าตัวคนนางสิริมาในวาระละหนึ่งพันตำลึงก็รู้สึกว่าราคาของแกดีก็ก็มีฐานะดีมีคนใช้รูปร่างหน้าตาสวยมากที่มีนามสิริมาก,ก็เพราะว่าเป็นคนสวยมากรูปร่างหน้าตาของเธอจับใจจริงๆสมกับเป็นยอดหญิงที่มีนามว่าหญิงงามเมือง ดนหญิงที่ทำพระนครให้งามมาวันหนึ่งพี่สุหนุม่มองนี้เธอไปบินทบาทบังเอิญนางสิริมาใส่บาทเธอก็ไปรับบ่ายของนางสิริมาเห็นภาพของนางสิริมาแล้วก็มีความจับใจเกิดความรักในนางสิริมาขึ้นมาอย่างหนัก เมื่อความรักเข้ามาผูกพันจิตใจที่กินข้าวกินปลามันก็ไม่มีเธอกลับมาถึงกุฏิของเธอแล้วเธอก็วางบาตรไม่กินข้าวนอนป่วยป่วยเป็นโรคอยากมีเมียโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งก็อยากได้นางสิริมาไว้เป็นพัญญา ในสมัยพระพุทธเจ้าอาการอย่างนี้ก็มีเหมือนกันจึงทั้งข้าวในบาดบูดบูดแล้วก็แห้งไปนอนมาอยู่หลายวันแต่ความจริงวันที่เธอไปรับบาดในวันนั้นขอพร,ระภยัยพลาดไปเสียแล้วเวลานี้ท่านเป็นพระอรหันต์ไปแล้วต้องขอรประทานอภยัยท่านใช้คำว่าเธอไม่ถูกเวลานั้นท่าน ที่ท่านไปรับบาดนางสิริมาก็เริ่มป่วยแล้วแต่ว่าป่วยยังไม่มากท่านเกิดมีความรักในนางสิริมาขึ้นมาความจริงนางสิริมานี่ทราบว่าดูเหมือนว่าจะเป็นปะโสดาบันถ้าจะถามว่านางสิงโสเพณีเป็นปะโสดาบันได้ไหมผมก็ตอบว่าได้เพราะว่าถ้าเขาเป็นโสเพณีจริงๆ สิ้นห้าเขาไม่ขาดถ้าศินห้าไม่ขาดก็เป็นปะโสดาบันได้เธอก็มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เรื่องอาชีพก็เป็นในชีพเรื่องความเคารพในพุทธศาสนาก็เคารพมีศิ้นห้าบริสุทธิ์เพียงเท่านี้ทำไมจะเป็นปะโสดาบันไม่ได้ เธอนอนยังข้าวแห้งในบัดองค์สมเด็จพระบรมโลกกนาาเทศเธอก็ไปันไม่ไปฟังพระพุทธเจ้าก็ทรงทราบก็ไม่ทรงตรัสถามถึงพิสูรรูปนั้นปล่อยไปตามอธิยาัยต่อมาไม่ช้าไม่นานไม่กี่วันนางสิริมาก็ตายพระเจา้าพิมีสารอยู่ในกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเวลานี้นางสิริมาตายเสร็จแล้ว สมเด็จพระบัณฑีแก้วมีความประสงค์อะไรบ้างพระว่านางสิริมาเป็นน้องสาวของหมออาชีวโกมาราพัฒเป็นแพทย์ประจำพระองค์ <c oughs> พระพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่ามหาราชาขอถวายพระพรพระมหาวาพิรพระราชสมภารขอให้เก็บศพคุณน,นางศิริมาไว้ก่อน จนกว่าจะทาตถาคตจะสั่งพระเจ้าพิมิสายก็ปฏิบัติตามนั้นจนทั้งล่วงมาเวลาสามวันผ่านไปศพของนางสิริมาขึ้นอืดน้นำเหลืองไหลตาปลิ้นหฮลิ้นออกเป็นอันว่าน่าเกลียดน่ากลัวพระเจ้าพิมิสายก็กราบทูลให้ทรงทราบ สมเด็จพระผู้ทมีพระาพาาเจ้าจชงสั่งพระอนุนให้ประกาศกรมบรรดาสงฆ์ทั้งหลายว่าวันนี้เราจะไปเยี่ยมนางสิรีมาพระภิกษุทั้งหลายองค์ใดจะไปด้วยก็ได้แต่ความจริงเมื่องค์สมเด็จพระจอมไตรไปทาไหนพระทำหลายก็ตามไปหมดเมื่อข่าวว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตจะไปเยี่ยมนางสิรีมาท่านไม่ได้บอกว่าเยี่ยมศพ ท่านบอกว่าเยี่ยมนางสิดีมาพระองค์ที่นึกรักนางศิดิมาอยากจะได้ก็ดีใจเลิกหายป่วยมีกำลังใจลุกขึ้นล้างบาทเช็ดบาทดีแต่งตัวเรียบร้อยมีกำลังวางชาดีก็ติดตามองค์สมเด็จพระจอมไตรไปสู่ที่พระลานหลวง สมเด็จพระผู้มีพระพายเจ้าให้นำศพนางสิริมามาที่พระลานหลวงแล้วเป่าประกาศให้บรรดาประชาชนมารวมกันพระเจ้าพิมีสัยก็ทำตามนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันยังทรงให้บรรดาพิสุทธิ์ทั้งหลายดูศพคนนางสิริมาว่านางสิริมาเดิมเป็นสาวสวยคนสวยมาก แต่เวลานี้ภาพเป็นความสวยสดเพริงามมันหมดไปเสียแล้วนางแก้วสมัยก่อนกลายเป็นนางเน่าไปแล้วองสมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้ไม่ให้พระสงฆ์ดูพระนั่นก็ดูด้วยดูแล้วก็หนักใจคิดว่าไม่กี่วันนี้นางสิริมาสวยจับใจเหลือเกินแต่เวลานี้นางสิริมาเป็นซากศพ ร่างกายของคนนี้มีสภาพไม่เที่ยงมันสกปรกแบบนี้อยู่ๆดีๆก็แถมมาตายตายแล้วก็ดูอะไรไม่ได้ใกล้เข้าใกล้ก็ไม่อยากจะเข้าเพราะมันเหม็น <c oughs> <c oughs> หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประากาศให้พระเจ้าพิมีสารประกาศว่าใครมีความต้องการศพของนางสิริมาบ้าง ถ้าต้องการศบให้นำเงินมาหนึ่งพันกหาวนณะตามราคาที่นางสิริมารับแขกหนึ่งครั้งแต่ว่าคราวนี้มอบให้เลยประชาชนทั้งหลายเงียบกริบไม่มีใครต้องการศบนางสิริมาต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พระเจ้าพิมพิสารประกาศใหม่ว่าเวลานี้ เราประกาศต้องการให้คนจ่ายเงินหนึ่งพันเพื่อค่าศพไม่มีใครต้องการจะไปเป็นสมบัติแต่ว่าองค์สมเด็จพระสุนทรสวัสด์ประกาศว่าขอให้ฟรีใครต้องการศพนี้ให้ฟรีเอาไปเป็นทรัพย์สมบัติของตนบรรดาประชาชนก็เงียบกริบอีกไม่มีใครปรารถนาสำหรับพระองค์นั้นก็สายหน้า ให้ฟรีก็ไม่เอาแล้วนางแก้วกลายเป็นนางเนา่าอย่างนี้ไม่เป็นเรื่องไม่เอาตอนนั้นไปองค์สมดเด็จพระจอมไตรยจ้านี้ให้พระเจ้าพิมพิาสารได้กาศไปว่าถ้าใครต้องงานต้องการนางพิณนางซีมาให้ฟรีไม่กี่คนแล้วนี่ย่งังให้ฟรีก็ไม่มีคนไม่มีคนต้องการที่แรกไทยต้องการเอาหนึ่งพันไม่มีคนเอา ที่สองต้องการให้ฟรีไม่เอาที่สามคราวนี้ว่าใครต้องการศพคนานางสิริมาไปครอบครองเป็นคู่ครองจะแถมเงินให้หนึ่งพันกหาปะนะัณะคนทั้งหลายก็นิ่งสายหน้าสายใจพร <c oughs> ะองค์นั้นก็ไม่คิดว่าไม่ไหวแถมเงินหนึ่งพันก็เอาไม่ได้แล้ว นางแก้วนายองนับกลายเป็นนางเนา่าเหม็นเลอะเทอะแบบนี้เหม็นฟุ้งเข้าใกล้ก็ไม่ไว้เวลาจะยืนก็ต้องยืนเหนือลมอันนี้ไม่เป็นเรื่องไม่เอาหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงธรรมชาปนากิจแล้วก็นำพระทั้งหมดกลับพระวิหาร สำหรับพระองค์นั้นมานั่งพิจารณาศพข้านางสิริมาเอาขอโทษนะเวลานั้น,นันนเองก่อนที่เขาจะเผาศพาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แสดงพระธรรมเทศนาโปรดแบบย่อๆว่าพิฆเวดูก่อนพิสุทงังหลายนาสิริมานี่มาเดิมทีเป็นอย่างที่มีความรูมีรูปสวยสดงดงาม เป็นที่ต้องการของคนทุกคนใครมีความประสงค์จะร่วมรักกับนางพิษนาศิริมาเพียงครั้งเดียว <c oughs> ก็ต้องจ่ายเงินพันกหาปณะนะ <c oughs> แต่ได้ว่าเวลานี้นางศิริมาประศลาดชีวิต <c oughs> การที่ขยับขยื่นกายสังนิษนางศิริมาก็าทําไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตออกจากร่างกายไปแล้ว ธาตุทั้งสี่มีความไม่สามารถขี่กันเมื่อธาตุลมหมดไปธาตุไฟก็ดับไปด้วยเพราะลมเป็นเครื่องปลนปลือให้ไฟส่งตัวเมื่อธาตุไฟดับไปธาตุน้ำกับธาตุดินเหลืออยู่ดินไม่มีไฟประคับประคองก็ถูกธาตุน้ำทำลายไหลเฟ่ออกมาในร่างกายขขงนางสิริมาที่มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไหล นองมาอย่างนี้แต่ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้มาจากที่อื่นมีอยู่แล้วในร่างกายของนางสิริมาและก็ในร่างกายของคนทุกคนในยามปกติที่มีชีวิตอยู่แต่ว่าขณะนั้นท่าเตียงสี่มีความสามัคคีกันมีกำลังสม่ำเสมอกันมีจิตเป็นเครื่องบังคับ ยึงระงับไม่ของสุกปกที่มีอยู่ในร่างกายนี้ทั้งหมดหลังไหลหลังไหลออกมาเพราะร่างกายมีเนื้อแล้วก็มีหนังกําพร้าหุ้มหอกไว้ปกปิดความสุกปกภายในแต่เมื่อจิตใจไม่มีโอกาสจะครองกายธาตุลมหมดไปธาตุไฟหมดไปร่างกายก็เละสิ่งทั้งหลายภายในก็ปรากฏหลังไหลออกมาอย่างนี้ เป็นอนุโองสมเด็จพระจินรสีทรงชี้แจงให้บรรดาพิษุทั้งหลายและบรรดาประชาชนทั้งหลายมีความเข้าใจชัดว่าร่างกายของคนสัตว์มีสภาพสุปรกที่เราประคับประคองกันเพราะความเข้าใจผิดคิดว่าสวยคิดว่างามคิดว่าดีแต่ส่วนที่เห็นว่าดีจริงๆนะั้นมันเป็นที่ผิวหนังหน่อยเดียว ติดในผิวรักในผิวไม่ได้ติดในเนื้อรักในเนื้อไม่ใช่ติดใจในอวัยวะภายในคือมีตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหาร,หาหารเก่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะไม่ได้ติดใจในนั้นเพราะมองไม่เห็นเพราะความโง่เป็นเครื่องปกปิดใจตามพระบาลีที่กล่าวว่าพราะอวิชชาอาวิชชาไว้ตัวโง่ ไปบอกอวิชัยก็ยุ่งได้ทะเลาะกันลงก็พบอกตัวโง่ซะดีกว่าเพราะตัวโง่มันปิดปลายใจยามมันปิดบังใจจึงมองไม่เห็นเวลานี้เราเห็นแล้วทุกอย่างขอพิสุ่าน์หลายจงพิจารณาถึงความจริงอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นของสะอาดอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นของสวยสดมดงามอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นของดี ความจริงมันเร็วอย่างนี้เมื่อองค์สมเด็จพระจิน์สีบรมศาสดาสัมมาสัสมพุทธเจ้าแสดงธรรมจบก็กรายกฏว่าบรรดาประชาชนและพระสนมากได้ไม่รู้อรหัตผล <c oughs> เป็นอันว่าพระองค์นั้นก็ได้สำเร็จอรหัตผลไปด้วยนี่เป็นอันว่าศพขอนนางสิริมาช่วยเป็นครูสอนพระองค์นั้น ที่แรกเธอก็เป็นครูช่วยสอนว่าเธอมีความสวยสดงดงามในร่างกายพระถ้ามีความติดใจในรูปของเธอก็ติดใจได้ทั้งทงที่เธอเป็นหญิงโสเพณีพระองค์นี้ก็ยอมตายเพราะขณะใดที่ไม่เห็นหน้านางนางพิศรลม,มาก็ไม่ยอมกินข้าว กาเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแนะนําหน่อยเดียวเธอก็เลยสาเร็จอนาตผลนี่แหละบรรดาพระโยคาไวยจรทั้งหลายแต่หากว่าท่านทั้งหลายจะเจริญอสุภกรรมฐานก็ยึดแนวทางที่องค์สมเด็จพระพิชิตามานทรงแนะนําพระ,ะบรรดาประชาชนสมัยนั้น จงนึกถึงเรื่องนางสิดีมาเป็นสำคัญแล้วก็จงดูบุคคลทั้งหลายที่ท่านเคยเห็นว่าสวยแเวลาที่เขาตายมีสภาพเป็นยังไงตั้งใจคิดหาตามความเป็นจริงหรือว่าดูสภาพชายหญิงที่เราเขามีความสวยสดงดงามแล้วก็พิจารณาอาสุปรกรรมฐาน คือว่าคนที่ตายไปแล้ววันหนึ่งสองหนึ่งสองวันสาวันสี่วันห้าวันก็ตาม <c oughs> ไปดูสภาพความเป็นจริงว่าสภาพของทราบศพอย่างนี้มันมีส่วนไหนบ้างเวลาที่เขาเน่าแล้วเรามีความต้องการแล้วก็จงอย่าลืมคำแนะนำขององค์สมเด็จพระวิชิตตมาน ว่าสิ่งสุขปรกทั้งหมดที่ปรากฏว่าที่มีอยู่ในตัวนี้ไม่ได้มาที่หลังคือไม่ได้มาที่หลังจากสิ้นลมปราณแล้วทุกอย่างที่มันหลั่งไหลลงออกลงมาในขณะที่ตายไปแล้วนะ่ะความจริงของทั้งหมดเนี่ยตามในองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่ามันมีอยู่แล้วแต่มันไม่แสดงออกมา เราก็จงใช้ปัญญาว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดวันนี้เป็นความจริงหรือไม่จริงเพียงใดถ้าเป็นความจริงความจริงมันก็ต้องจริงไม่ใช่ท่าถ้าว่าจิตใจของท่านเห็นชายหรือหญิงยังมีความผูกพันในผิวภายนอกว่างาม ก็จงเป็นนามตัวเองได้ว่านี่เราเลวกว่าสัตว์ที่ไรฉันเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนฟังคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลตามความเป็นจริงแล้วยังมองไม่เห็นภาพของคนตายนี่เราเห็นเป็นปกติแต่ความจริงยังไม่ตายสิ้นันเปรานแะตายจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวเราก็ไม่ต้องการแล้ว ถ้าสมมติว่าเวลานี้คุณกัญญาเทียนสว่างนางสาวไทยคนแรกของประเทศไทยที่เขาประกวดกันถ้าจำไม่ผิดก็อาจจะเป็นพส .2,400-76 เป็นนางงามคนแรกของประเทศไทยอายุของเธอในเวลานั้นก็แก่กว่าผมมาก อาจจะแก่กว่าผมตั้งปีสองปีก็ได้หรือว่าไม่แก่ก็ไม่ทราบถ้าไม่แก่ก็ไล่ๆกันถ้าเธออยู่ถึงเวลานี้นั้นอยากจะทราบว่าใครมีความต้องการเธอบ้างนี่เป็นอันว่าชีวิตยังไม่ตายแต่ความสาวมันตายไปถ้าเรายจะไปต้องการลูกสาวของเธอก็คงจะไม่ไหวอายุหกสิบเศษ แม่อายุหกสิบเศษลูกอย่างเรเลวก็ปาเข้าไปสี่สิบเศษเห็นจะต้องเดินต้มเตียมต้มเตียมคลานหนีแล้วนัวกองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงชี้แจงไว้แบบนั้นแล้วก็พิจารณาหาความจริงความจริงมันเห็นได้ง่ายที่เราเห็นไม่ได้ก็เพราะสายความโง่ไปสําคัญผมไม่อยากจะพูดว่าโง่นะครับผมอยากจะพูดว่อบ้า ไอ้คนโง่นมันพอสอนได้แต่คนบ้าน,นี่สอนไม่ได้ยายจะถามว่าบ้าอะไรว่าบ้าหลงบ้ารักบ้าลูกบ้าผิวพรุ์ไม่ใช่บ้าความจริงไอ้บ้าผิวพนธุ์นี่มันเลวแต่คนบ้าจริงนี่ดีเป็นอรหันต์ได้ง่ายเป็นนั้นว่าขอมันดาธนหลายถือพื้นฐานในการเจริญอสุภกรรมฐาน ตามในที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วยึดคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระบาทีพแก้วพิจารณาตัวเราเองด้วยพิจารณาร่างกายของบุคคลอื่นด้วย่วยช่วยกันนึกเข้ามาประครับประคองใจในไม่ชาท่านทั้งหลาย ก็มีหวังว่าจิตใจของท่านจะคลายจากอำนาจของราคะกิเลสในที่สุดก็จะตัดกิเลสเป็นสมุทเธตะหารเหมือนกับพระผู้เป็นพลานล่าสตรีองนั้นแต่ความจริงเธอไม่ได้ล่า้ยวยกามารมเข้าไปร่วมรักล่าความรักล่าไปล่ามาเยื่อที่ตัวล่าตาย เมื่อเน่าเข้ามาแล้วความต้องการในใจก็เกิดว่าไม่มีนี่ตรงนี้และบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลายที่เราศึกษากันเราก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาเห็นอย่างนี้ิึงจะชื่อว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีไม่ใช่เห็นแล้วแล้วก็ผ่านไปเห็นคนเน่าเดือนหน้านี้ไป <c oughs> แต่ว่าเห็นคนสวยใหม่เกิดมีความพอใจคนประเภทนี้เขาเรียกว่าคนอะไรต้องตอบได้ว่าคนบ้ารักอราบรรดาท่านพโยคาวนจรทั้งหลายสำหรับการเวลาที่แนะนำกันมาในเวณนี้ก็หมดเวลาเส่ยแล้วฉะนั้นขอสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจงยึดถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวร์ไว้าตามที่กล่าวมา ผลที่จะพึงได้แก่ท่านก็คือเข้าถึงที่สุดของความทุกข์มีความสุข็นอมตะสำหรับวันนี้ก็ขอยุติวัตเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีมีความปรารถนาสมหวังตามที่ท่านตั้งใจคือพระนิพพานขอได้สมความตั้งใจทุกท่านเถอสวัสดี